กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านในช่วงค่ำคืนนะฮะ อันนี้ก็เป็นวันนี้วันอะไรวะ วันศุกร์ปะ หรือวันลืมคืนนะครับ วันศุกร์ที่ 22 นะฮะ กับค่ำคืนวันนี้นะครับ Friday Night นะฮะสำหรับใครที่กำลังจะออกไปทานข้าวหรือไปปาร์ตี้ก็อย่าเกิน 5 ทุ่มเวลาเคอร์ฟิวนะครับสำหรับวันนี้นะครับเรามาส่งงานความสวยงามกันอีกหนึ่งคันก่อนที่พรุ่งนี้ลูกค้าจะมารับรถไปนะครับที่จริงอยากจะให้รถรับรถวันนี้แหละ แต่ก็ผมก็ดูความละเอียดเรียบร้อยของตัวรถเนี่ยให้อย่างเต็มที่ที่สุดเพราะว่าคันนี้นะครับแรกเริ่มเดิมทีคือเป็นรถที่ทำสีมาแล้วละคันนะครับและสีของเขายังมีความนุ่มนิ่มอยู่ แต่ลูกค้าเลือกที่จะทำการเคลือบแก้ว เพื่อให้สีของเขามีความแข็งและรักษาสภาพนี้ให้ได้นานที่สุดนะครับยังไงก็ตามนะครับผมยังคงรักษา ความสวยงามนี้ให้ลูกค้าอยู่แล้ว1ปี คือการประกันของเราเนี่ย1ปีเนี่ยในส่วนที่เราไม่สามารถป้องกันได้อุบัติเหตุเฉี่ยวชนทำสีมาเหตุสุดวิสัยชนิดรวมถึงการทำสีมาก็นี่ก็คือเหตุสุดวิสัยเหมือนกัน แต่ถ้าลูกค้าอยากจะเคลือบกับเรานะครับ เรายินดีครับ แต่ว่าเงื่อนไขคืออย่างน้อยทำสีมาแล้วสัก2อาทิตย์ก็ยังดีนะฮะเพราะว่าทำใหม่ๆแล้วสีมันจะนิ่มเกินไปคันนี้ก็นิ่มเล็กน้อย แต่ว่าก็ไม่นิ่มมากขัดทั้งหมด2รอบนะครับ รอบแรกเงาแล้วปล่อยให้ยืดก่อนแล้วมาขัดอีกรอบหนึ่งเพื่อให้สีดีที่สุดนะครับ แล้วก็เคลือบแก้ว2รอบนะครับสำหรับคันนี้เป็นรถMercedes-Benz C180 นะฮะไม่ใช่รถปีใหม่ล่าสุด แต่ความเงานี่ไม่แพ้ใครทีเดียวครับอย่างที่ท่านเห็นนะตอนนี้ความสวยงามนะครับ สวยเงางามอย่างกับรถใหม่ป้ายแดงนะครับจากที่ท่านเห็นครับป้ายก็ไม่ใช่ป้ายแดงนะครับเป็นป้ายดำแล้วก็เป็นรถของลูกค้านะครับ ลูกค้าคนนี้นะฮะไม่ทำกับเราเพียงคันแรกนะครับคันนี้ทำมาเป็นน่าจะเป็นคันที่4คันที่5แล้วต้องขอบพระคุณท่านลูกค้ามากๆที่ให้ความไว้วางใจและให้ใจกันอยู่เสมอนะครับและคันนี้ก็ยังให้เวลากันเต็มที่ด้วยบ้านนี้ให้เวลาเต็มที่หมดนะครับก็ขอขอบคุณท่านลูกค้ามากๆนะครับที่ ให้ความไว้วางใจกันมาโดยตลอดคันนี้เป็นโปรแกรมเคลือบแก้วแบบ Mega Ceramic Pro ภายนอกภายในกระจกห้องเครื่องห้องโดยสารและล้อแม็กนะครับใช้เวลาในการทำจริงๆอยู่ที่ประมาณ2วัน แต่ว่าคันนี้เป็นรถใหม่ เป็นรถที่ทำสีมาใหม่นะครับต้องขอเวลามากกว่าเดิมประมาณวันถึง2วันนะครับทำให้ คันนี้นะครับออกมาได้อย่างสวยอย่างนี้นะครับหลังจากการที่ทำสีมาแล้วต้องเตรียมผิวอย่างน้อย2รอบเพื่อให้ดูว่าระยะยืดของสียังคงยืดอยู่หรือเปล่านะครับตอนนี้ไม่ยืดแล้วนะครับตัวสีดำสวยงามมากในตอนกลางคืนอย่างที่ท่านเห็นนะครับถ้ามีโอกาสผมจะพาไปดูกันตอนกลางวันด้วยถ้าพรุ่งนี้นะครับก็ลูกค้าสามารถมารับรถได้แล้วนะครับผมก็จะแจ้งให้ในวันพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งต้องขอบคุณท่านลูกค้ามากสำหรับค่ำคืนนี้นะครับนอนหลับฝันดีดูรถสวยๆอย่างนี้แล้วก็ เดินทางปลอดภัยทุกท่านนะครับกินอาหารให้อร่อยนะครับวันนี้มิกกี้ RPM Auto Detailing สวัสดี